ธรรมะ ก็เป็นสิ่งสำคัญส่วนหนึ่ง ที่ช่วยให้จิตใจสงบถ้าเรารู้จักฟัง การฟังที่ท่านแสดงนั้นไม่จำเป็นจะต้อง ทรงจิตใจตามที่ท่านพูด ไม่จำเป็นจะต้องตั้งจิตใจว่า ดีหรือไม่ดี เราตั้งใจเพื่อให้จิตสงบเพราะท่านแสดงไปอยู่ที่จิต ความมุ่งหมายของผู้แสดงก็อยาก ให้เข้าใจธรรมะมารวมอยู่ที่ใจให้เห็นธรรมะอยู่ที่ใจ เพราะฉะนั้นการฟังธรรม ถ้าใครรวมจิตใจได้สงบอยู่ที่ใจ ฟังเข้าใจดีกว่า ที่เราจะไปส่งตามที่ท่านพูด ส่งไปตามเรื่องดีกว่าเราอยากไปจำเรื่องโน้นเรื่องนี้ ความที่จิตมีสติ รวมสงบ